ต้นแบบนะครับแล้วสุดท้ายนะครับพ่อมีหยังจะฝากให้สำหรับคนที่อยู่บริเวณแถวนี้หรือบ่มีความคิดอยากจะเฮ็ดเฮาต้องใช้ทุนหลายปานใดครับพ่อ
ลักษณะทุนเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ใช้หลายแต่ว่าพันธุ์มันช่วงนี้ก็หายากแน่แต่ว่า ก็บ่ได้ใช้หลายแต่ว่าก็บ่ได้แนะนำว่าให้เฮ็ดทีเดียวนะครับก็ค่อยๆเฮ็ดทยอยทยอยไป
ครับ
ปลูก50ที่50ต้นนี่นะครับบ่ได้ว่าหลายก็
ครับ
คือฝากพี่น้องเฮาแน่ต้องกล้าเปลี่ยน
ครับ
บ่อยากให้พี่น้องปลูกพืชเพียงเดียว
อืม
นะครับเพราะว่าหนึ่ง ไอ้การเฮ็ดพืชเพียงเดียวนี่ มันบ่สามารถที่ตอบโจทย์ในเรื่องไอ้ค่าครองชีพเฮาได้ทุกมื้อนี้นะ
ครับ
ต้องแม่น
เพียงพอคือกันแม่นบ่ครับ
ข้าวนี่แสงแดดก็เพียงพอ10กว่าปีที่เฮ็ดมาบ่มีผลกระทบ
ครับ
เนาะว่าง่ายซะ
ผลผลิตข้าวก็บ่ได้ลดลงเลย
บ่ได้ลดลง แต่ว่าพื้นที่จะอาจจะลดลงอยู่แต่ว่าผลผลิตก็ธรรมดาของตามพื้นที่อยู่
ครับ แต่ว่ารายได้เราเพิ่มขึ้นบ่ครับพ่อ
เพิ่มขึ้นรายได้ต่อปีนี่เพิ่มขึ้น
<laughs>
นะครับเฮาจะเรียกว่าปีหนึ่งก็หมื่นกว่าบาทมันก็ได้ประมาณปีละแสนกว่าบาท
ครับ โอ้ <laughs> จากหมื่นขึ้นไปแสน
เนาะ แม่นเพราะว่า
ป๊าดตัวนี้เราได้ทุกเดือนเนาะพ่อเนาะ
ตัวนี้เฮาได้ทุกเดือนทุก 15มื้อทุก15มื้อ
หลังจาก ทุก15มื้อหลังจาก 3เดือนไปแล้วโอ้ 3ปีไปแล้วนะครับพี่น้อง
แม่น แม่นห ลังจาก 3ปีขึ้นเมื่อไปแล้ว
ก็สร้างรายได้อย่างบ่ได้หยุดหย่อนเลย
ก็
<laughs> ครับผมสวัสดีครับวันนี้มาพ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรนะครับ มื้อนี้บ่าวฉลามทองเนตรจะพามาเบิ่งนะครับเมื่อก่อนนะครับเป็นพื้นที่ไร่ที่นานะครับพี่น้อง แล้วซุมื้อนะครับเพิ่นก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับมี เฮ็ดเป็นสวนปาล์มนะครับที่อยู่บนกันแท่นานะครับที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านะครับพี่น้อง ก่อนอื่นนะครับสิพาไปทำความรู้จักกับเจ้าของเพิ่นก่อนนะครับว่า มันเป็นจังไดมาจังไดนะครับคือสามารถเฮ็ดขึ้นมาเป็นสวนปาล์มในนาเขาได้นะครับพี่น้อง พ่อครับสวัสดีครับผม
ครับผมครับผมสวัสดีครับ FC ของฉลามเนาะ
ครับผม
ครับก็
แนะนำตัวนะครับพ่อ
ครับก็รู้สึกยินดีนะครับที่มีโอกาสได้ เพิ่นได้มาถ่ายทำ ศักดิ์ศรีช่วยรัก
ครับผม
นะครับ เกษตรกรของ ตำบลบ้านแขมนะครับก็ได้นำ
ครับผม
ครั้งแรกก็คือเป็นต้นแบบ ในการ เอาปาล์มมาปลูกในคันแท่นา
เป็นคนริเริ่มคนแรกเลยแม่นบ่ครับผม
เป็นคนริเริ่มแม่นครับผมเป็นคนริเริ่ม
เมื่อก่อนมันเป็นที่ไร่ที่นาเก่าบ่ครับพ่อ
แม่นเมื่อก่อนก็เป็นที่ไร่ที่นาธรรมดา
ครับ
ก็แรงบันดาลใจเป็นหยังคือได้เอาปาล์มมาปลูก
ครับผม
ก็คือแต่ก่อนนี่คันแท้เฮามันขาดเนาะมันเป็นดินทรายดินบ่งามเป็นดินแบบเขาเอิ้นว่าเฮาว่ากก
กันแท้ขาด อ๋อ
NR ดินที่ปลูกข้าวบ่ค่อยได้ผลปานใดนะ
ครับผม
มันเป็นดินสนิมเป็นดินอันบ่งามก็ปลูกข้าวบ่ได้ผลนั่นน่ะบอกง่ายซะ
ครับ
ก็เลยบัดนี้มันเป็นดินทรายยามคันแท้ยามฝนตก เขาเอิ้นว่าฟ้าฮ้องก็คันแท้ขาดน่ะนะ
ครับอ๋อมันจะหัวเดี๋ยวก็เที่ยวอัดดูแม่นบ่ครับ
เดี๋ยวก็หัวเดี๋ยวก็ขาดอัดดู
<laughs>
เพิ่นแต่ก่อนโบราณเพิ่นเอากกไผ่มาปลูก ก็เรื่องแรงบันดาลใจว่าโอ้ยลองไปเอาปาล์มมา 50-60ต้น
ครับ ครับ
ก็ลองมาปลูกเบิ่ง ปลูกเบิ่งมันงามขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็ได้ ก็รู้สึกว่าที่แรกก็ปลูกคันแท้น้อยๆบัดห่านี่เฮาก็ค่อยขยับคันแท้เข้าเอา
อ๋อเอาดินขยับเข้ามาเขาคือจั่ง
เอาดินขยับเข้ามาเอา
ที่เห็นอยู่นี่แม่นบ่ครับพ่อ
แม่นๆคือเอาเฟืองเอาหยังนี่แหละ เฮามันได้3 ปีเฮาก็อัดเทื่อนึง
ครับ
อัดหารูปเอาเฟืองเอาหยังดินขึ้นมาอัดให้มันใหญ่ๆขึ้น
อ๋อ
บัดนี้ปาล์มมันก็สิเลี้ยงตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
ครับ แล้ว พ่อปลูกอยู่นี่มาจักปีแล้วครับนี่
ตัวนี้ได้13 ปี
13 ปีโอ้ที่เราเห็นเป็นร่มรื่นจังซี่13
แม่นครับ
ปีแล้ว
13 ปีแล้วตัวนี้ถือว่าเป็นพืชที่อายุมันยาวเนาะก็เรียกว่า 13 ปีอายุ
อายุยาว ครับผม
ของมันนี่สิได้30 ปีมันน่ะ 35ปี
เฮาปลูกทีหนึ่งสิอยู่ประมาณ30 ปีเลย
แม่นอยู่ได้ประมาณ30 ปี
บาดนี้พ่อครับเฮามาปลูกอยู่ใกล้ๆนาข้าวจังซี่นี่ มันส่งผลต่อข้าวบ่ครับพ่อ
บ่ในส่วนนี้มันสิเอื้อกัน
เอื้อกันบ่ครับนี่
เอื้อกันคือเอื้อกันนะครับบ่คือพืชของเฮาตัวนี้มันบ่ได้ ไอ้บังแสงหลาย
ครับ
เฮาให้ปุ๋ยปาล์ม มันก็สิไหลลงไปใส่ให้นา เฮาให้ปุ๋ยข้าว ไอ้ฮากปาล์มมันก็สิไปดูดกินจากข้าวจังซั่นนะเพราะว่าก็เลยเป็นว่าถามว่าพี่น้องอาจสิว่า
ครับ
เห็นต้นไม้ต่างๆที่มันไอ้ตายนะยามอยู่ในฮ่มในหยังซึ่งต้นปาล์มบ่แม่นนะครับต้นปาล์มนี่
ครับ เอ้าแม่นบ่ครับ โอ้
ต้นปาล์มนี่บ่แม่นจังซั่นนะครับเฮาเห็นฮ่มไม้ใหญ่ๆหรือตัวฮ่มไม้อื่นๆน่ะมันสิมีผลกระทบกับเขาแต่ว่าปาล์มบ่แม่น
ครับ อ๋อ
พี่น้องอาจสิเข้าใจว่ามันสิคือนั่นบ่แม่นนะครับ
ครับ
มีแต่เฮ็ดให้งามนะครับถึงมัน
เฮ็ดให้งามแม่นบ่ครับ
มันก็เอื้อกันเลย
เดี๋ยวเฮาย่างไปนำนะครับพ่อครับแล้ว เฮาปลูกจังซี่ นะครับ เฮามีช่องทางการตลาดจั่งใดครับพ่อ
คือตอน
ตั้งแต่ตอนที่อีแรกพ่อนี่เอามาปลูกนี่คิดว่าสิเอาไปขายไสเอา
ตอนแรกนั่นก็คือว่าแรกมันอาจจะก็แค่ว่าอันบ่ให้กันแท้ขาดเนาะ
เพราะว่ามันเป็นเขตภาคอีสาน ครับ
พอปลูกมาเห็นหมากมันออกหลายผลผลิตมันดีมันให้ผลดี บัดนี้โดยหลักแล้วมันมีกับตลาดอยู่นาจรวย
ครับ
ตลาดอยู่นาจรวย ปลูกตอนนั้นก็ประมาณ100กว่าต้นบัดนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น100กว่าต้น120
ครับ
30ต้นบัดนี้ หมากมันออกดีก็เลย 3-4 ปี4 ปีมันให้ผลที่ว่าหมากใหญ่พอสมควร
4 ปีเฮาก็ได้เก็บผลผลิตนี่บ่ครับเฮาปลูก
3 ปีเก็บผลผลิตแต่ว่า4 ปีเริ่มให้ผลได้นะ
อ๋อ
บัดนี้เฮาก็ตลาดนี่คืออยู่นาจรวยแต่ก่อนนี่มันบ่มีเขตไอ้ทางนี้บ่มี
ครับ
ก็ผมแกไปนาจรวย
เขตตำบลแถวเฮาบ่มีเนาะครับเนาะ
ไปขายนาจรวยกิโลละบาท6 สลึงกิโลละ6 สลึงแต่ก่อน
สมัยก่อนน่ะบ่ครับ
แม่นสมัยไป6 สลึง
6 สลึง
ขณะปัจจุบันนี่มันก็ได้10 บาทก็เนี่ยนะเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้กิโลละ10เลย
นะ แม่น
โอ้
มันก็ค่อยขึ้นมาเรื่อย3 บาท3
ครับ
บาท2 บาท5 บาท แต่ว่ามันบ่ค่อยมีหรอก10 บาท
ครับ
มีปีนี้ปีเดียวแล้วก็ บ่ฮู้ว่าตลาดเป็นจังไดเนาะมันก็แล้วแต่ไอ้ก็ตลาดการค้าของ
ครับ แต่ว่าถ้ามันราคาถูกนี่มันยัง คือของอีพ่อนี่มันยังถือว่าเป็นผลพลอยได้อยู่บ่ครับหรือว่าเราปลูกเป็นพี่เลี้ยงหรือบ่เป็นพืชแซมครับ
อ๋อเป็นผลพลอยได้ดีเลยครับเป็นพืชที่เสริมได้ดีมากเลย
อืม
3 บาท คันคืออยู่ทั้งเฮานี่3 บาทเฮาอยู่ได้เพราะว่ามันเฮามีข้าว3
3 บาทอยู่ได้
บาทเฮาอยู่ได้
อืมครับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นไอ้รัฐบาลเพิ่นประกัน4 บาท ถ้าต่ำกว่า 4 บาทเพิ่นชดเชยให้
อืม ครับ
เพิ่นก็ได้เอาเป็นว่า4 บาทยั่งนะทุกมื้อนี่เพราะว่าเขาสิโอนเขา
อ๋อครับผม
ให้ ต้องขึ้นทะเบียน
เป็นพื้นที่นาเก่านะครับเป็นพื้นที่จักไร่ครับอยู่นี่
อยู่นี่13 ไร่
13ไร่มียางทั้งเบิดจักต้นแล้วครับตอนนี้
แม่น ปาล์มอยู่นี่170 75 ต้น
175ต้น ทำเงินนี่ เฉลี่ยนี่ต่อเดือนจักบาทครับพ่อ
คันคือราคามันก็ขึ้นอยู่กับราคาเนาะแต่ว่าที่แน่ๆก็คือเดือนละ10,000
ครับ
กว่าบาทบ่ขาด ประมาณหมื่น
เดือนละ 10,000กว่าบาท
แม่นเพราะว่ามันปี เดือนหนึ่งมันสิได้เก็บสองครั้ง
ครับ
ครั้งละ7,000ครั้งละ6,000 7,000น่ะนะมันก็ประมาณ12,000 13,000 ก็ขึ้นอยู่กับราคาคือกัน
ปลูก ครับปลูก3 ปีก็คือได้เก็บผลผลิตแล้ว
แม่น3 ปีเก็บผลผลิต
เป็นดินประเภทแบบใดครับบัด
ประเภทดินทรายดินทรายแบบบ้านเฮา
ดินทรายดินเฮ็ดนาบ้านเฮาเลย
ดินทรายหน้าบ้านเฮาแต่ว่า
อืม
ก็บ่แนะนำเนาะผู้หน้าดีๆนะทมหน้าท่ามเฮาก็บ่อยากแนะนำปานใดเพราะว่ามันเป็นดินที่บ่เหมาะกับปาล์มปานใด
อืมมัน
แต่ว่าที่เป็นดินทรายนี่เหมาะ
อ๋อดินทรายเป็นหยังคือว่ามันต้องเหมาะกับดินทรายครับพ่อมันเจริญเติบโตดีบ่ครับ
มันดูดซึมรากไปได้ดีแล้วก็
อืม
น้ำเก็บน้ำอุ้มน้ำยามนี่มาได้ดีดินทรายนี่สิดี
ครับผม
เพราะว่าเป็นพืชที่ต้องการน้ำหลายเนาะคือเพิ่นว่านั่นน่ะตามวิชาการเกษตรเพิ่นว่า
ครับผม ถ้าเราปลูกในที่แล้งนี่ก็จะได้อยู่บ่ครับพ่อ
ที่แรกนี่บ่ได้เลยลำบาก
บ่ได้เราต้องรดน้ำ
มันต้องรดน้ำน้ำต้องเพียงพอ
ตลอดน้ำต้องถึงแม่นบ่ครับ
แม่นน้ำต้องถึง นี่หมายถึงว่าตรงนี้มันอุดมสมบูรณ์ด้วยน้ำ
อ๋อ ครับ
เพราะว่าถือว่าเป็นน้ำที่ขังเป็นน้ำใต้ดินดีว่าง่ายซะ
ครับ
บ่ได้หดบ่ได้หยังก็คือถือว่า
อืม
ดินทรายมันสิดูดซึมขึ้นไป
แล้วก็ติดชลประทานเนาะครับเนาะมีคลองน้ำไหลเข้ามาหา
เลี้ยงต้น แม่นเป็น มันมีหน้าแล้งอะนะเอิ้นว่าง่ายว่าน้ำอุดมสมบูรณ์ก็ว่าได้เนาะเว้าถึง
ครับ แถวนี้เขาก็เฮ็ดนาปังกันเนาะพ่อเนาะ
แม่นแถวนี้ก็นาปังกัน
โอ้บรรยากาศดีแฮงครับ แต่ปกติเนี่ยเขาจะเฮ็ดเป็นสวนเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่นปกติแล้วก็คือไอ้แหล่งอื่นน่ะเนาะเขาเจ้าก็เฮ็ดเป็นสวน
ครับ
ลงพื้นที่แต่ว่าอยู่นี่ก็มีหลายเจ้าที่ลงกับพื้นที่ได้ลงพื้นเรียบเลยนะพื้น
ก็คือเฮ็ดเป็นสวนเลยเฉพาะปาล์มอย่างเดียว
เฮ็ดเป็นสวนเลยเฉพาะปาล์มอย่างเดียว
โอ้แต่อีพ่อนี่มาเฮ็ดปาล์มในนาเขา
แม่นปาล์มน้ำกันแท่หน้าเฮาว่าง่ายซะ
<laughs> ครับผม แสดงว่าทุกคันแท่นาหรือบ่คันนาทองคำนี่ก็คือเฮาสิสามารถใส่รถแล่นได้เลย
ได้ครับเพราะว่า
ขนาดกว้างส่ำใดครับพ่อ
กว้างประมาณ6 เมตร
โอ้คันคู่นี่บ่ครับ
คันคู่6 เมตร
คันคู่6 เมตรแล้วก็ปลูกปาล์มไว้ ริมขอกจักหน่อยแม่นบ่ครับ
ริมขอบจักหน่อยพอให้มันไอ้มีช่องทางในการเอารถเขามาเก็บยามมันสูงมายามมันได้มาเฮาก็สิเอารถเขามาเก็บได้มันจังบ่นี่เพราะว่าถ้าลายหนึ่งมันก็หนักเนาะว่าง่ายนะ
อ๋อ จังบ่ได้ขนไกลนะครับเนาะ ครับโอ้ถ้าไร่หนึ่งนี่มันได้จักกิโลครับ
มันอยู่นี่มันสิได้อยู่ประมาณ30โลถึง30-40โลมีนะ
ต่อหนึ่งทลายนี่บ่ครับ
แม่นแม่นแม่น
ป๊าด <laughs>
เพราะว่าอายุต้องได้นะครับอายุต้อง10ปีขึ้นมันจังสิได้
มันก็จะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆบ่ครับ
มันจะใหญ่ตามต้นตามอายุมันคือกัน
โอ
แต่ว่าปุ๋ยก็ต้องพอนำในส่วนหนึ่งก็คือการดูแลรักษานำ
้ ครับผม โอ้บรรยากาศดีแฮงครับว่าแม่นอยู่รีสอร์ท <laughs> มีต้นปาล์มนะครับโอ้เขาก็สิถึกแสงแบบ
แม่น
เพียงพอคือกันแม่นบ่ครับ
เขานี่แสงแดดก็เพียงพอ10กว่าปีที่เฮ็ดมาบ่มีผลกระทบเนาะว่าง่ายซะ
ครับ ผลผลิตเขาก็บ่ได้ลดลงเลย
บ่ได้ลดลง แต่ว่าพื้นที่จะอาจจะลดลงอยู่แต่ว่าผลผลิตก็ธรรมดาของตามพื้นที่อยู่
ครับ แต่ว่ารายได้เราเพิ่มขึ้นบ่ครับพ่อ
เพิ่มขึ้นรายได้ต่อปีนี่เพิ่มขึ้น
<laughs>
นะครับเฮาจะเรียกว่าปีหนึ่งก็หมื่นกว่าบาทมันก็ได้ประมาณปีละแสนกว่าบาท
ครับ โอ้ <laughs> จากหมื่นขึ้นไปแสน
เนาะ แม่นเพราะว่า
ป๊าดตัวนี้เราได้ทุกเดือนเนาะพ่อเนาะ
ตัวนี้เฮาได้ทุกเดือนทุก 15มื้อทุก15มื้อ
หลังจาก ทุก15มื้อหลังจาก 3เดือนไปแล้วโอ้ 3ปีไปแล้วนะครับพี่น้อง
แม่น แม่นหลังจาก 3ปีขึ้นเมื่อไปแล้ว
ก็สร้างรายได้อย่างบ่ได้หยุดหย่อนเลย
ก็เรื่อยๆเนาะว่าง่ายซะเรื่อยๆใครก็ดีเฮาดีกว่าเฮาอันอยู่เฮาก็พอได้เลี้ยงครอบครัวว่าง่ายซะ
<laughs> ครับ ครับผม
เพราะว่าเป็นรายได้เพิ่มถือว่าเพิ่มก็แบบว่า
พอได้จับจ่ายใช้สอยเนาะพ่อเนาะ
พอได้เป็นค่าจับจ่ายใส่ซอยพอได้พอเป็น ว่าง่ายว่าเลี้ยงครอบครัวอยู่ได้นะ
ครับ
ว่าถึงว่ามันเฮาก็ต้อง เพราะว่ามันมา15มื้อจังซี่เฮาก็ได้แต่ละครั้งแต่ละครั้งถึงสิบ่หลายแต่ว่าเฮาก็พอได้ ซื้อกับข้าวกับน้ำหยังล่ะที่ชีวิตประจำวันของครัวเรือนของพ่อนี่ล่ะว่าง่ายซะ
แม่นครับแม่น ครับ แล้วพ่อตอนมาปลูกจั่งซี้มันมีโรคมีหยังอยู่บ่ครับสำหรับปาล์มนี่ครับ
พอดูแลง่ายดูแลง่ายแล้วก็บ่มีโรคบ่มีโรคมีภัย
ง่ายแฮง บ่ต้องฉีดยาฉีดหยังเลย
เลย บ่มีหยังสบายสบาย
<laughs> ปลูกรดน้ำใส่ปุ๋ยอย่างเดียว
บ่ได้รดน้ำใส่ปุ๋ยอย่างเดียวน้ำก็บ่ได้รดซ้ำก็คือ
ร อเก็บผลผลิต
น้ำก็บ่ได้รดเพราะว่าน้ำใต้ดินเฮามีเฮาก็ขังน้ำคลองเฮานี่ล่ะขังน้ำนาเฮานี่ล่ะ
ครับขังน้ำใส่ข้าวแต่ปาล์มก็ได้กินน้ำ
ขึ้นนี่ล่ะ แม่นมันเอื้อกันมันเอื้อกันคือเว้าแต่ก่อนนี่ล่ะว่ามันเอื้อกัน
<laughs> โอ้ครับ โอ้นี่แหละครับชาวนาไทยนะครับพริกแพงนะครับพี่น้อง เฮ็ดให้มันมีหลากหลายอยู่ในนี่ก็ปลูกของกินของอยากหลายอย่างคือกันบ่ครับพ่อ
มีแต่ก่อนนี่ก็มีหลายอย่างมีบักนาวปอกแหน่พริกไทยแหน่
ครับ ครับ
นะก็ผักหวานป่าเล็กๆน้อยๆไปนะเพราะว่าหนึ่งเฮาก็อาศัยว่า
โอ้
เฮาก็บ่ปล่อยพื้นที่ที่มันว่างๆนะเฮาก็เฮ็ดผสมผสานกันไป
ครับ ก็คือเฮาบ่ได้เอาแค่สองอย่างบ่แม่นบ่ได้เอาแต่ข้าวกับปาล์ม
แม่น
มันมีพวกอย่างอื่นที่เฮาสามารถ ไว้ลดรายจ่ายเฮาได้แม่นบ่ครับพ่อ
เพราะเอาแค่ว่าเฮาหาว่าเนี่ยวิธีการว่าเฮ็ดจังไดอย่างอื่นเฮาก็ พอได้ลดรายจ่ายบ่ได้ไปซื้อเขาเอาแค่นั้นก็พอนะก็มีหลายอย่างนะ
ครับ ครับ ในน้ำก็เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเนาะครับเนาะ
แม่นในน้ำกับปลา
โอ
ก็สิมีหอย้มีอันนี้
ครับมีปลามีหอย
มีปลาหอยขมนี่หลายนะพอได้กินว่าง่าย้ซะ
<laughs> หลายแห้งบ่ครับ โอ
ก็พอได้กิน
มีน้ำก็สามารถที่จะสร้างแรง ขับเคลื่อนได้เนาะพ่อเนาะ
แม่น โอ้น้ำนี่ก็คือเป็นแหล่งที่ให้ กำเนิดชีวิตเนาะว่าง่ายซะน้ำนี่
ครับผม
ถ้าบ่มีน้ำเฮ็ดหยังยากคือปาล์มนี่แฮ่งต้องการน้ำหลาย
ครับ
เป็นหยังคือว่าจังซั่น คันบ่มีน้ำมันสิเป็นแต่ตัวผู้เพราะว่าปาล์มนี่เขาเป็นสองประเภทเนาะ
โอ้บ่ครับ มีสองเพศในต้นเดียวจังซี่บ่ครับพ่อ
เขา เผาสองเพศในต้นเดียว คันน้ำบ่พอก็จะเป็นผู้อย่างเดียวน้ำปุ๋ยบ่พอก็จะเป็นผู้อย่างเดียวแต่ว่าคันอุดมสมบูรณ์นี่แม่ทุกต้น
อ๋อ ครับ เอ้าบ่ครับเขาก็จะผสมกับเกสรกันเองบ่ครับ
<laughs> แม่น มันอยู่ในตัวของมันเองความหมายนี่คือเฮาบ่ได้ไปหยังยาก
ครับผม
บัดนี้ก็สิให้ผลผลิตนี่ออกทุกก้านทุกต้นทุกอันนั้นเลยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอาหารสมบูรณ์น้ำสมบูรณ์ก็คือ
ครับ ครับ
ก็ให้เพียงพอทุกเรื่องทุกอย่างอะนะให้มันก็เลย
ของอีพ่อนี่แต่ละต้นนี่มันเฉลี่ยถึกแต่ละเดือนนี่จักกิโลครับเคยได้ชั่งเบิ่งบ่ครับ
มันส่วนหนึ่งก็คือก็บ่ค่อยได้คำนวณตรงนี้เนาะเพราะว่าเฮ็ด
มันก็เฉลี่ยกันในสวนเฮาเลย
มันจะเรียกกันในสวนเฮาเอาต่อรอบปีเอานั่นนะ
ครับ
รอบเดือนรอบปีรอบไอ้ซับ รอบเขาเอิ้นรายปักเนาะ15มื้อเนาะ
ครับผม
15มื้อ15มื้อ15มื้อเฮาก็เฉลี่ยกันเอาไปนะครับปีนึงก็ตกอยู่ประมาณ
ครับ
ก็แสนกว่าบาทคือว่านั่นน่ะ
ปีละแสนเฉพาะปาล์มอย่างเดียว
แม่น
ปาล์ม
ประมาณแสน
หลายกว่าเฮ็ดนาเมื่อก่อนเฮ็ดนาได้เข้าหลายปานใดครับได้
ว่า บ่เกิน 2-3 หมื่น
บ่เกิน 2-3 หมื่น
แม่น
คิดเป็นเงินออกมาแล้ว
คิดเอาเพราะว่าหน้าเฮามันบ่งามหน้าเฮามันเป็นดินทรายมันผลผลิตบ่ดี
ครับ
ผลผลิตได้ดีงามอยู่แต่ว่าบัดหาเอาไปใส่กระสอบกันหยังเนี่ย มันบ่เต็มที่คือหน้าทมหน้าท่ามเพิ่นน่ะนะ
ครับ แล้วพ่อครับ เฮาได้ผลผลิตแล้วจุดที่เฮาเอาไปจำหน่ายหรือบ่ไปขายนี่อยู่ไสครับ ตอนนี้
คือตอนนี้เนาะทั้งพ่อนี่เนาะได้ บอกไว้ว่า ได้เฮ็ดตลาดเขาขึ้นมาโดยตนเอง
เอ้าเฮ็ดตลาดเองเลยบ่ครับนี่
แม่นตลาดเอง
โอ
ก็
้
เมื่อปี259 ก็จดวิสาหกิจเป็นวิสาหกิจชุมชนเนาะ
ครับ โอ้ ครับ
จดแล้ว บัดนี้ก็พอดีก็ใส่กลุ่มใส่วิสาหกิจชุมชน เพื่อบ่ได้ไปขายไก่เพื่อบ่ได้พี่น้องที่ว่า ชักชวนพี่น้องมานี่ ปลูกไอ้ประมาณ500ไร่
500 ไร่
แม่น เดี๋ยวนี้สมาชิกเข้ากันหลาย
โอ้ ครับ
ก็เลยก็คิดสร้างตลาดขึ้นมาคือไปยืมธ.ก.ส.นั่นน่ะเอาวิสาหกิจไปยืม
ครับ
มาเฮ็ดตาสร้างเอง มีโรงรับซื้อรับหยังเองเลยนะครับ
โอ้
วันนี้ก็รวบรวมผลผลิตแล้วสหกรณ์มรกตเขาก็มารับซึ่ง MOU กันกับสหกรณ์ มารับเอาอยู่กับหม่องเลย
ครับ
มีหน่อยเฮาก็เลยขายมีหัวหนึ่งสองหัวเฮาก็เลยขายนะ
ก็คือสามารถแปลเป็นเงินได้ทุก
ทุกอย่างเฮามีอันนี้เฮาใส่รถเข็นรถสุกเข้ามาเฮ็ดใส่ซาเล้งเข้ามาก็ได้
อย่างเลย ใส่ถ่ายมอเตอร์ไซค์มาก็ได้ซื้อคือเก่าได้เงิน
แม่น ได้เงินคือเก่าเอามากระสอบหนึ่งสองกระสอบก็ได้คือเก่า
โอ
ก็คือตรงนี้ก็คือเป็นผู้พา
้
ริเริ่มมาเฮ็ดนะเพราะว่าเห็นความลำบากแต่ก่อนนี่ขับรถไปน่าจะรวยกว่าที่ไปฮอดเนาะ
ครับผม อืมเขาก็ต้องเอาทีละหลายๆแม่นบ่ครับจั่งขึ้นตาชั่งได้
ค่า แม่นค่าน้ำมูกน้ำมันเฮาอีกมันก็โอ้เดี๋ยวนี้ถือว่าพี่น้องอยู่ใกล้แห้งตลาดเฮาเพราะว่าตลาดเฮา
อืม ครับนี่ก็ถือว่าเป็นผลดีเนาะพ่อเนาะมีจุดยืนเป็นมีผู้นำชุมชนที่เข้มแข็งนะครับพี่น้องได้ยินว่า
เป็นผลดี
ประกวดชนะรางวัลที่ใดครับ
แม่นก็พอดีทั้งเกษตร อำเภอพิบูลมังสาหารเนาะเพิ่นก็ส่งระดับ ไอ้วิสาหกิจเขาเอิ้นว่าแปลงใหญ่เนาะ
ครับ
มายุคปัจจุบันเขาเอิ้นว่าเป็นแปลงใหญ่แล้วเขาก็ได้ส่งประกวด
ครับ
ก็ได้อันดับ 3ของจังหวัดเฮานะครับ
อันดับ3 โอ้ <laughs> แน่นอนอีหลีครับพี่น้อง
ทั้ง ทั่วจังหวัดนะครับส่งประกวดแต่ว่าเขาก็อยู่ในอันดับที่
อ๋อ ครับ
1 ใน 3อ่ะนะเนาะก็ถือว่าเป็นการบริหารจัดการของเฮา
อ่า ครับ อืม
ซอยพี่น้องในเรื่องนี้แหละถือว่าลดต้นทุนในค่าใช้จ่ายได้หลายอย่างแล้วก็เพิ่มรายได้ให้พี่น้อง
ครับผม
มาเฮ็ด มาให้มีรายได้ในครอบครัวเพราะได้เลี้ยงครอบครัวนี่แหละ
อ่า ครับพ่อแล้วผมอยากจะถามอีกอย่างหนึ่งถ้ามันราคาดีจังซี่เฮาคือบ่โละคะน้าแล้วก็ปลูกปาล์มทั้งเบิดครับ
ส่วนหนึ่งพี่น้องเฮายังบอกว่า
ครับ
ก็ ของเป็นบรรพบุรุษเนาะพี่น้องยังอาจจะบ่หลายๆคนหลายๆ
ครับ อืม
ก็เร่งบ่ทันเห็นปานใดว่า
ครับ
ความอันนี้เป็นว่าง่ายว่า ยังบ่กล้าเปลี่ยนว่าง่ายตามภาษาบ้านเฮาว่าบ่ทันกล้าเปลี่ยน
ครับ บางทีก็ต้องแบบว่าต้องเอาไว้ข้าวไว้กินคือจั่งอีพ่อนี่ก็
แม่น
เฮาบ่ได้เฮ็ดเบิดเพราะว่าเพื่อสักวันหนึ่งเฮาต้องกินข้าวนำ
แม่น
แล้วก็ ได้ขายปาล์มนำให้มันเกื้อกูลกันเอาแบบพอัดีเนาะพ่อเนาะ
แม่น ม นเกื้อกูลเอื้อกันน่ะนะ
เพื่อมื้อหนึ่งราคามันลงเฮาก็พอได้มีข้าวมีหยังกินเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่นแม่นต้นนี้ก็คือแบบว่าเฮาต้องให้หลากหลาย
ครับผม
บ่เฮาบ่ต้องเฮ็ดเชิงเดียว
อืม
มีข้าวกินมีปูมีปลาในหนองนี่เฮาก็สามารถที่เลี้ยงครอบครัวเฮาได้แล้วทำนองอะนะ
ครับ
ถึง
ตัวนี้คือ มีแผนสำรองแผนหลัก <laughs> แผนรุกก็มี
แม่น แม่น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 
<laughs> มีทุกอย่างเลยครับพี่น้อง
คือทุกอย่าง
ต้นแบบนะครับแล้วสุดท้ายนะครับพ่อมีหยังจะฝากให้สำหรับคนที่อยู่บริเวณแถวนี้หรือบ่มีความคิดอยากจะเฮ็ดเฮาต้องใช้ทุนหลายปานใดครับพ่อ
ลักษณะทุนเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ใช้หลายแต่ว่าพันธุ์มันช่วงนี้ก็หายากแน่แต่ว่า ก็บ่ได้ใช้หลายแต่ว่าก็บ่แนะนำว่าให้เฮ็ดทีเดียวนะครับก็ค่อยๆเฮ็ดทยอยทยอยไปื
อืม อ มครับ
ปลูก50ที่50ต้นนี่นะครับบ่ได้ว่าหลายก็
ครับ
คือฝากพี่น้องเฮาแน่ต้องกล้าเปลี่ยน
ครับ
บ่อยากให้พี่น้องปลูกพืชเพียงเดียว
อืม
นะครับเพราะว่าหนึ่ง ไอ้การเฮ็ดพืชเพียงเดียวนี่ มันบ่สามารถที่ตอบโจทย์ในเรื่องไอ้ค่าครองชีพเฮาได้ทุกมื้อนี้นะ
ครับ
ต้องผสมผสานเพราะว่าค่าครองชีพเฮามัน บอกง่ายว่าการค่าใช้จ่ายมันสูงทุกมื้อนี้เนาะก็อยากขอ
อืม
ชวนพี่น้องปรับเปลี่ยนมาเฮ็ดพืชไอ้หลากหลาย
ครับ อ่า ครับ
พืช
เฮ็ดหลากหลายจั่งสิมีเงินใช้ทันเนาะครับเนาะ
เฮ็ดหลากหลายเฮ็ดจังที่มีเงินใช้ทันเพราะว่านาเดียวนี่การตลาดเฮาก็มีรองรับแล้ว
<laughs> ครับ
ก็อยากให้พี่น้อง เฮ็ดทุกอย่างนั่นน่ะเพื่อให้ชีวิตครอบครัวอยู่ได้
ครับแล้วถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นภาคอื่นหรือบ่จังอันเขตอื่นเขาเอามาขายนี่อีพ่อก็รับซื้ออยู่บ่ครับอยู่นี่
ตอนนี้ก็เดี๋ยวนี้ ก็เขตอื่นก็มาหลายตำบลอื่นๆอำเภออื่นๆก็มานะเดี๋ยวนี้ก็มีทั้งเดช
อืม ครับเฮาก็รับซื้อคือกันแม่นบ่ครับ
แม่นทั้งเดชอุดม ทั้งไอ้บุญทลิกก็บางส่วนที่ติดกันเขาก็มาขายให้ทั้งกลุ่มเฮา
อืม ครับผม โอ้ดีเลยครับ
อยู่เดี๋ยวนี้สิอยู่ประมาณ 2-3 อำเภอ
โอ้สิมาลงนี่แม่นบ่ครับพ่อ
ที่เขาที่ มารวมกันแต่ว่าเป็นเขตที่ติดกันนั่นนะ
ครับ
อำเภอเดชอำเภอบุญทลิกบางส่วนที่เพิ่นขึ้นทั้งนั้นแต่ว่า
อืม
มันติดกันเนาะกับพิบูลก็เลย
ครับ แล้วพ่อตอนพ่อมาปลูกที่แรกนี่ไทบ้านเขาคิดว่าจั่งใดครับพ่อมันสิได้
เขาหัวควันเนี่ย
<laughs> บ่ครับ
เขาว่าจะเอาหยังมาปลูกบ่ย่านน้ำมันบ่หยังอะนะความหมายนั่น
อ๋อครับ แล้วการบริหารจัดการของน้ำนี่พ่อเฮ็ดจั่งใดครับที่ไทบ้าน
บ่มีหยังก็ตัดธรรมดาตัดธรรมดาคือภาคใต้เพิ่นเฮ็ดนั่นน่ะเฮาก็ธรรมดาเพราะนั้น
อืม อืม ตัดกองกันไว้ให้มันเป็นปุ๋ยบ่ครับ
ตัดกองไว้เลี้ยงให้มันเป็นปุ๋ย
อืม
คือต้องจัดระเบียบให้มันจักหน่อยนึงยามเฮาไปเฮามาทำนองอะนะ
ครับ
จะเอาว่างคั่นแต่ว่าคันว่างทับกันดีๆก็คือเป็นปุ๋ยอีกชนิดนึงเด้เพราะว่าคันอัน
อ๋อที่แรกครับที่แรกตอนมาเฮ็ดนี่เขาว่าโอ้ยจะเฮ็ดอิหยังวะติครับ <chuckles>
แต่ว่าค่อยเอาหยังน้อเดี๋ยวบ่ย่านน้ำมันบ่หยังหั่นนะเขาก็ว่าไปซั่นน่ะเนาะ
ครับอืม
เว้าง่ายว่าเอาหยังน้อมาปลูกเฮ็ดหยังน้อมันสิได้ผลบ่หยังซั่นเดี๋ยวเขาก็ว่า
ครับ
เดี๋ยวบ้านเฮามันสิเป็นพันธุ์ดูไบหยังเขาเอิ้นตะกี้ว่าคือมันบ่เป็นหน่วยนั่นน่ะโลดเขาว่าดูไบ
อืม ครับ ครับครับ
เขาจะเอานะ
บัดซุมื้อนี่เฮ็ดให้มีรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยเนาะพ่อเนาะ
ก็น่าเดี๋ยวนี้เนาะเพราะว่า
มีเงินหมุนเวียนทันใช้
หมุนเวียนเงินทันใช้ ก็หลายๆหลายคนในสมาชิกของพวกเฮานี่แหละ
อืม
ก็ยอมรับแล้วว่ามันเป็นพืชที่ซอย
ครับ
เป็นอีกทางหนึ่งที่ซอยในครอบครัวเฮาได้
ครับ
ดีพอสมควร
ถ้าสมมุติว่าราคาบาทหนึ่ง2 บาทจั่งซี้นี่อยู่ได้บ่ครับพ่อ
2 บาทนี่อยู่ได้ต้อง3 บาทขึ้น
3 บาทขึ้นแม่นบ่ครับ
แม่น 3 บาทอยู่ได้
ราคาตะลงสุดก็สิอยู่ประมาณ3 บาทบ่ครับ
แม่นเขาก็ส่วนมากคัน2 บาท 3 บาทนี่ถือว่าเฮาก็ต้นทุนของปุ๋ยเนาะ
ครับ
ที่เหลือนั่นก็อีกบาทนึงคันอยู่3นี่ก็อีกบาทนึงก็คือเป็นผลกำไรเหลือของเฮานะ
อืม เป็นกำไรแล้วเนาะครับเนาะ
แม่นแต่ว่า2บาทนี่เป็นทุนของปุ๋ย
ปลูกทีเดียวอยู่ได้ยาวๆ อืม
เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่น้ำไอ้ของบ่ได้ใส่ในส่วนที่เป็นนะ
ครับ บ่ต้องมีค่าไฟค่าหยังเนาะครับ
บ่ต้องมีค่าไฟไม่เฮาเอาอาศัยว่าน้ำ
มีแต่ค่าปุ๋ยอย่างเดียว
แม่นมันเป็นค่าปุ๋ยเลี้ยงหน่วยเขา
เลี้ยงหน่วยเขาเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับพี่น้องบ่าวสลามก็ขอจบไปซ้ำนี้นะครับขอบคุณที่เขามารับชมแล้วก็ติดตามนะครับแล้วก็ขอบคุณอีพ่อนะครับพายางเบิงนะครับเป็นวิทยากรวิทยาทานนะครับให้สำหรับ
ครับผมครับผมครับครับผม ครับครับครับ
ทุกคนนะครับที่กำลังมองหาอัน การปลูกพืชผสมผสานเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
เป็นทางเลือกนะครับพี่น้อง
ครับครับ
ให้มีรายได้กันทั่วหน้านะครับพี่น้องพ้อกันกับบ่าวสลามคลิปหน้านะครับเด้อ